เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของในตัวไส้ของขนมก่อนเลยนะคะไส้ขนมเราก็จะมีใบกุยช่าย น้ำมันพืช น้ำตาล เบกกิ้งโซดาเกลือเรามาลงมือทำกันพร้อมกันเลยนะคะแรกเรามาหั่นในตัวของไอ้ต้นขึ้นช่ายก่อนนะคะไอ้ที่แก่ๆเนี่ยเราตัดทิ้งเลยเราไม่เอานะคะเพราะแข็งกินไม่ได้นะคะ ตัดทิ้งไปเลย ก็จะเอาที่อ่อนๆนะคะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลย พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่กระมังผสมแล้วเราก็จะผสมเลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยน้ำตาล เกลือ เบกกิ้งโซดาตัวเบกกิ้งโซดาจะช่วยลดให้กลิ่นของกุ้ยช่ายน้อยลงและจะทำให้สีสดขึ้นนะคะแล้วก็น้ำมันพืช เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะผสมกันจนใบขึ้นช่ายนิ่มเลยนะคะ ในส่วนตัวผสมของแป้งห่อของเราก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว น้ำร้อนที่ร้อนจัดรีบเทลงไปทีเดียวและคลุกเคล้าเลยนะคะ ใช้มือไม่ได้เราต้องปล่อยรอให้เขาเย็นสักแป๊บนะคะเดี๋ยวเราจะใช้มือผสมนะคะ คราวนี้ตัวแป้งของเราก็เย็นแล้วคราวนี้ครัวอิ่มอร่อยขอใช้มือนวดเลยนะคะมือเราก่อนทำอาหารทุกครั้งเราก็ล้างให้สะอาดนะคะเราจะต้องรีบนวดกันเลยนี่เรามาดูส่วนผสมของแป้งที่เราใช้นวดนะคะก็จะมีน้ำเปล่ามีน้ำมันพืช มีแป้งมันสำปะหลังนะคะเรามาลงมือนวดกันค่ะสามสิ่งสามอย่างนี้เราจะผสมทีละนิดละหน่อยเวลาเรานวดแป้งนะคะทยอยเทละนิดละหน่อยนะคะเราก็จะเทน้ำมันพืชลงไป ขนมกุ้ยช่ายจะอยู่ที่ตัวนวดนะคะนวดแป้งจะ พิเศษหน่อยและยากหน่อยจะติดมือหน่อย เราก็จะทยอยใส่ไปแป้งมัน น้ำเปล่านะคะทยอยใส่ทีละนิดนะคะ เราก็จะทยอยผสมเติมส่วนผสมลงทีละนิดนั้นละหน่อยสลับกันไปนะคะน้ำมันน้ำเปล่า แล้วก็แป้งมันนะคะ ถ้าวิธีเช็คแป้งว่าใช้ได้หรือยังเราเอามือกดลงไปนะคะ ถ้าว่าไม่ติดมือเรานี่ใช้ได้เลยนะคะสิ่งแรกคือเราเตรียมคือถาดแป้งมันนะคะ แป้งกุ้ยช่ายที่เราปั้นเสร็จเรานวดเสร็จเรียบร้อยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเรามาวางตรงนี้นะซึ้งขนมซึ้งขนมนี่เราจะ ใช้ใบตองรองนะคะรองแล้วเสร็จแล้วเราก็จะทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ทาไปตรงบนใบตองนะคะ ที่รีดขนมนะคะตัวขนมเวลาเราปั้นเราเอาถุงอะมาตัดด้านข้างด้านริมให้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีไม้ขึงนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำไปพร้อมกันเลยค่ะ กะเอานะคะเพื่อนๆลูกใหญ่ลูกเล็กกะเอา เราจับแป้งมาเราก็มาคลีให้ เราก็มาวางตรงนี้นะคะ เราก็พับถุงเข้ามา เราก็ใช้ไม้กึ่งเลยหรือเพื่อนๆมีอะไรจะใช้อะไรก็ได้นะ รีดเสร็จแล้วเราก็เอาออกมา ก็เป็นลักษณะอย่างนี้เราก็ตักไส้ใส่ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาวางคว่ำตรงซึ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเวลาเรียงให้ห่างกันนะคะเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะเวลาเวลาเราไปนึ่งเขาจะได้ไม่ติดกันเราก็จะทาน้ำมันกระเทียมเจียวข้างหน้านิดนึงเพื่อหน้าเขาจะได้ไม่แห้งนะคะหน้าเขาจะได้สวยใสนะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำขนมของเราขึ้นนึ่งเลยนะคะ หม้อน้ำเดือดไว้รอนะคะ เราจะใช้เวลานึ่งห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ตัวขนมของเราก็ได้นะคะเราจะยกลงมาทาน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะคะพอลงมาเราก็ทาน้ำมันเลยนะคะ หน้าเขาจะได้ไม่แห้งนะคะเรามาดูตัวส่วนผสมของน้ำจิ้มของเรานะคะตัวส่วนผสมน้ำจิ้มของเราก็จะมีซีอิ๊วดำ น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำส้ม กระเทียมสับ พริกขี้หนูสับ เกลือนะคะแค่นี้นะคะเรามาลงมือผสมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิ่งแรกเราจะเทซีอิ๊วดำลงไปก่อนนะคะ น้ำเปล่า เกลือ เราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะคนผสมคลุกเคล้ากันก่อนขึ้นตั้งไฟนะคะ พอทุกอย่างละลายหมดเขาเดือดได้ที่แล้วเราเตรียมตัวยกลงเลยนะคะเราพอยกลงมาเราปล่อยเขาเย็นนิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะพอเราคิดว่าโอเคเย็นนิดหน่อยเราใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะกระเทียมสับลงไปเลย พริกบดพริก บดนะคะลงไปเลยถ้ามีเด็กเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ เราก็รีบคนลงไปเลยแค่นี้เราก็จะได้แล้วนะคะน้ำจิ้มของเราเราก็จะพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะน่ากินมากหอมมากนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะเมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ